สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับผมบอสดีเดย์ครับ
ส่วนผมภูมิดีเดย์ครับ
เราอยู่กันที่เดิมครับที่รถดีเดย์ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีนะครับผมวันนี้ผมมีรถวิ่งงานนะครับผ่อนสบายๆมาฝากพี่ๆนะครับคันนี้นะครับตู้ทึบเนี่ยพร้อมลงเล่นให้พี่เลยออกไปใช้งานได้ทันทีเลยครับ
Toyota Revo ครับผมขนาดเครื่อง 2.4J นะครับผมคันนี้เป็นปี 2017 ใหม่ๆเลยครับผมเดิมๆจากโรงงานจริงๆนะครับผมเดิมขนาดไหนเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องกันก่อนเลยครับผม
ก่อนจะฟังราคาและโปรโมชั่นนะครับผมมาฟังกันก่อนเลยมาดู รายละเอียดห้องเครื่องและประวัติกันก่อนเลยเราต้องเช็ครถก่อนซื้อนะครับเดี๋ยวผมเช็คผ่านกล้องให้พี่ๆเลยคันนี้นะครับตาเปล่าเลยฮะเครื่องเดิมไม่มีเยิ้มเลยนะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับ 2.4 VNturbo 150 แรงม้านะครับตัวนี้เครื่องไม่มีเยิ้มเลยแล้วก็มีเบรก ABS นะครับกรองเดิม QC marker เดิมหม้อน้ำเดิมทั้งหมดพร้อมใช้งานเลยครับ
ครับผมของเหลวแล้วก็เปลี่ยนถ่ายให้หมดทั้งคันแล้วนะครับผมทางด้านประวัติรถนะฮะด้านข้างครับผมพลาสติกแข็งแรงครับผมไม่มีกรอบนะฮะคานเดิมๆครับผมรูกลมๆคมกริบๆนะครับผมเม็ดอาร์คงาน robot เดิมจริงๆครับคันนี้ประวัติด้านหน้าไม่มีอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่ครับตัวนี้นะครับสัญลักษณ์ Hilux ที่ไฟหน้าเนี่ยรับประกันได้เลยและการันตีได้เลยว่าเป็นของเดิมแน่นอนไม่มีแกะนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมล้อเดิมตัวนี้ล้อเดิมๆนะครับโลโก้โตโยต้านอสเลดนะครับตัวนี้เป็นกระทะเดิมเลยยางโยโกฮาม่าจัดมาเลยนะครับตัวนี้ใช้กันยาวๆเลยครับดอกลึกๆแบบนี้ชัวร์
ด้านข้างนะครับผมสีก็เรียบเนียนดูดีจริงๆเลยนะครับผมขาวๆนะครับสม่ำเสมอกันทั้งคันนะครับผมเดี๋ยวผมพาดูประวัติรถหน่อย ซื้อรถมือสองครับผมเราก็ต้องเช็คตัวนี้แหละฮะเพื่อเป็นการันตีนะครับผมว่ามันมีไหมเม็ดอาร์คงาน robot ยังอยู่ครับคันนี้แผ่นประกบ3แผ่นแน่นๆแฟ้นๆเหมือนเดิมนะฮะไม่มีรอยเจียไม่มีรอยทำแต่อย่างใดครับผมเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าประวัติคันนี้ใสแน่นอนนะฮะด้านตัวถังครับผมก็สีสม่ำเสมอเหมือนกันนะครับผมล้อหลังเป็นกระทะโรงงานมาให้แบบนี้ย่างใหม่ๆครับผมส่วนทางด้านตู้ทึบนะครับผมขนาดความสูงของเขาอยู่ที่2 เมตร 10นะครับผมและเราลงเล่มไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับผมพร้อมใช้งานได้ทันทีเดี๋ยวผมพาเช็คตู้ด้านในหน่อยนะครับผมว่ามีสภาพเป็นยังไง ภายในครับผมสะอาดแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นตู้มือหนึ่งนั่นเองนะครับผมอย่างที่ผมได้แจ้งไปว่าลงเล่มให้แล้วนะครับผมพี่ๆออกไปก็เอาไปใช้งานได้ทันทีนะฮะดังนั้นความแข็งแรง เรามีการบุไม้อัดไว้ให้อีก1ชั้นนะครับผมทางด้านในเรียกได้ว่าสมบูรณ์ perfect เลยทีเดียวนะครับคันนี้
ถูกต้องครับผมตัวนี้นะครับดูซ้ายแล้วก็ต้องดูขวานะครับดูให้หมด รอบคันสีบางๆเดิมๆแบบนี้นะครับไล่มาเลยเดี๋ยวมาดูภายในก่อนนะคันนี้เป็นปี17ตัว J นะครับเราติดกระจกไฟฟ้าให้พี่แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวสตาร์ทดู นี่ฮะ มาดูเลขไมล์ก่อนเลยฮะคันนี้สตาร์ทติดง่ายอยู่แล้วนะปี17เลขไมล์ 110,000 โลเท่านั้นนะครับตัวนี้มีแอร์แบ็กครบเลย3ใบเหมือนเดิมวิทยุนะครับสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มีบลูทูธเรียบร้อยภายในสะอาดเบาะหนัง PU มีรูระบายความร้อนนะครับปรับพับแยก 60-40 คุ้มมากๆคันนี้นะครับราคาคันนี้นะครับ ขายเพียงนะครับ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับพร้อมตู้ทึบแบบนี้นะครับแล้วจดลงเล่มให้ด้วยนะครับใครนะครับที่มาออกรถเดือนตุลาคมนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาที่ท่านจะต้อง คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนโปรเดือนตุลาคมนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยคนที่มีเครดิตนะครับฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทฟรีค่าใช้จ่ายเนี่ยรับเงินกลับบ้านเลย 10,000 บาท
10,000 บาทเต็ม
ใช่ครับผมนะหรือจะเลือกรับเป็น ขับฟรี ไม่เอาดีกว่าไม่ให้ ขับฟรีมัน basic
อ่าฮะ
ขับฟรีเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับขับฟรีมีอยู่แล้วนะครับหรือจะเลือกรับเป็นนะครับ ช่วยผ่อน 20,000 เต็มนี่นะครับผมผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,000 เศษเท่านั้นนะครับผมรถวิ่งงานของเรา
ครับ
คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับผมใครสนใจนะครับต้องรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับที่รถดีเดย์นะครับผม
ใช่
อะไร
ส่วนท่านใดนะครับผมไม่มีเครดิตก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะฮะเพราะว่ารถดีเดย์ของเรานั้นช่วยเหลือเงินดาวน์ครับผมลดค่ายอดจัดให้ถึงครึ่งแสนบาทเลยทีเดียวนะครับผมและที่สำคัญนะฮะออกรถกับเราเดือนตุลาไม่โรยลานี้นะครับผมฟรีให้หมดแล้วทุกบาททุกสตางค์เลยก็คือ
ใช่ ถูกต้องฮะ
ค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอนเล่มค่าภาษีค่าพรบนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้ร้านรถดีเดย์เราไม่เก็บเลยครับผม
ครับ ถูกต้อง
อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราส่งไฟแนนซ์นะฮะไปเซ็นสัญญาให้ฟรีถึงหน้าบ้านท่านเลยครับผม
นี่ จัดไปครับผม
โปรโมชั่นนี้ใช้ได้ทั่วกันนะครับผมได้หมดทั้งทั่วประเทศไทยเลยครับผม
ต้องนะครับผมรีบจับจองเข้ามานะครับผมจองรถปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับโปรโมชั่นหมดสิ้นเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นใครสนใจ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
add ไลน์มาได้เลยครับที่ @roadDDay ครับ
ครับผมส่วนท่านใดนะฮะไม่เล่นไลน์นะครับผมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยครับ 0632980444 นะครับผม
ถูกต้องครับผมก็อย่าลืมติดตามมันเข้ามานะครับอย่าลืมทักทายเข้ามา
ครับ ใช่แล้ว
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยๆโปรโมชั่นดีๆจุกๆแบบนี้อีกนะครับผม
ครับผม
วันนี้ผมสองคนต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ